สวัสดีค่ะ พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ มุกจะพาเพื่อนๆเนี่ย คือเมื่อคืนนี้มีเรื่องตื่นเต้นมากค่ะ คือว่า คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องไบร์ทน้องวินนะคะ ที่ได้ยอด follow ไอ จี นะคะ น้องไบร์ทเนี่ย สิบสาม สิบสาม ล้านแล้วนะคะ ส่วนน้องวิวเนี่ย สิบเอ็ด ล้านแล้วนะคะ คือขึ้นอย่างต่อเนื่องมากๆสองคนนี้ แล้วก็น้องไบร์ทเนี่ยเขาได้มา โพสต์ โพสต์ ใน ไอ จี นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณแฟนคลับ อ่ะ ขอบคุณแฟนคลับ สิบสาม เอ็ม นะ อ่า ตัวนี้นะคะ อ่า สิบสาม เลข สิบสาม นะ ถ้า ศูนย์สาม นะ ถูกเบอร์แน่เลยเพื่อนๆ นี่นะคะ เลข สิบสาม นะ แล้ว คือหลายรูปมาก เดี๋ยวจะขึ้นให้ให้ดูนะคะ แล้วประเด็นมันมันมีอยู่ว่า คนน้องอ่ะ ไปเม้นเพื่อนๆ คือมันมีประเด็นตรงที่ว่าคนน้องอ่ะ ไปเม้นคนพี่ค่ะ ทุกคน ไปเม้นคนพี่ว่า รูปเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้หน้าจอ แหวกได้อีกไหมครับ เออ คุณเมธาวินแหละ ไปเม้นคุณวชิรวิทย์ว่าแหวกได้อีกไหมครับ แล้วก็เกก็เลยกลายเป็นแหวกได้อีกไหมครับ นี่ขึ้นเทรนทวิตอีกแล้วค่ะ ทุกคนขึ้นเทรนทวิตอีกแล้วนะแหวกได้อีกไหมครับ คือเอาจริง ๆ นะ คือมันทนไม่ได้งั้นน้องวินมันคงทนไม่ได้อะน้องวินคงทนไม่ได้พอเห็นน้องเห็นพอเห็นน้องใบโพสไอจีปุ๊บ คือความด้วยที่เขาสนิทกันน่ะ ทุกคนแล้วแบบ คือพอรู้ปีใบพูดมาปุ๊บมันทนไม่ไหวอะมันทนไม่ไหวอะมันต้องคอมเมนต์อะ แหวกได้อีกไหมครับ คือมันทนไม่ไหวจริงๆอ่ะ โอ้ยหมายถึงแหวกเสื้อนะทุกคนนะ ไม่ใช่แหวกอย่างอื่นนะน้องวินคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูเทรนทวิตกันค่ะทุกคน มาเดี๋ยวเราเข้าไปดูเทรนทวิตกัน คือช่องมุกนี้จะแบบ คนที่ไม่เล่นทวิตเตอร์นะ ไม่เล่นทวิตเตอร์นะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูนะคะ เมื่อคืนนะมุกแคปหน้าจอไว้นะทุกคน แหวกได้ แหวกอีกได้ไหมครับ ขึ้นเทรนทวิตนะทุกคนนะ นี่กัปตันวินเซ็ตถ้าไม่มีผมนะ
ถ้าไม่มีผมเนี่ยนะ
อืมถูกค่ะ
ผมบอกเลยว่าเรือคว่ำไปแล้ว
คือแฟนคลับแบบ โอ้โห แคป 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 moment รัวมาก แคป moment รัวมาก แหวกได้อีกไหมครับ เท่ากับประโยคห่วงที่ไม่มีคำว่าห่วง เออ แหวกได้อีกไหมครับไบร์ทวิน น้ำตาจีไหล น้องวินไม่เคยแผ่ว ใจเย็นเสียอ๋อนั่นคือของเดิมเพื่อนๆ ตัวแบบตัวอย่างแบบเคลื่อนไหว รูปน้องวิน วินไม่ไหว แหวกอีกได้ไหมครับ แหวกอีกได้ไหมครับ <laughs> แหวกอีกได้ไหมครับ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะคะ ก็จะมีรูปภาพแบบรูปภาพน้องไบร์ทอ๋อเมื่อก่อนไงตอนแรกๆเลยอ่ะที่น้องไบร์ทถอดเสื้อเล่นกีตาร์แล้วน้องวินก็ไปเมนว่าถอดเสื้อเล่นได้ไงคือตอนนั้นเนี่ยมีความเป็นไทยอยู่เต็มตัวเลยไง ถอดเสื้อเล่นได้ไง ผ่านไปสองปีแหวกแหวกอีกได้ไหม แหวกอีกได้ไหมครับ ผ่านไปสองปี เออเกิดจากเกิดจากตอนนั้นถอดเสื้อถอดเสื้อเล่นได้ไงสู่แหวกอีกได้ไหมครับ ตำนานบทใหม่เกิดขึ้นแล้ว เพิ่งตื่นไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดแอร์ อ่า แบบไหนถ้าชอบแบบไหนก็บอกมา แหวกอีกได้ไหมครับ ขึ้นเทรนเลยเพื่อนๆคิดดู เบาได้เบานะลูกเบาได้เบานะครับน้องวิน แหวกแหวกอีกได้ไหมครับขึ้นเทรนโลกอ่ะขึ้นเทรนไทยแลนด์อินโดนีเซียแล้วก็เทรนโลกอ่ะสี่สิบแปด อันดับที่สี่สิบแปดเทรนโลกอ่ะ ไบร์ทวินไม่เคยเลิกกันที่ผ่านมาแค่ล้อเล่นเออไม่ไหวไม่ไหวแล้วอีแม่ก็ไม่ไหวแล้วค่ะ คือจริงๆเลยนะ คือมันสงสัยน้องวินมันอยู่ไม่ได้แบบเนี้ยน้องวินชอบเล่นแบบเนี้ย โอ้ยพี่ไบร์ทโพสแล้วอ่ะพี่ไบร์ทโพสรูปแล้วมันอยู่ไม่ได้แล้วมันต้องคอมเมนต์อ่ะมันต้องคอมเมนต์อ่ะ วินนังยูฐานี่เลยเลย ไม่ไหวอ่ะรูปพี่ไบร์ทอ่ะไม่ไหวอ่ะมันต้องคอมเมนต์อ่ะ พี่ไบร์ทน้องวิน หล่อจริงๆลูกเอ้ย หล่อจริงๆ ทุกคน ทุกคน คนเดียวกันเว้ย เออแหวกได้อีกไหม ไบร์ทวินอยู่ด้วยกันกดหนึ่งไบร์ทวินอยู่กับไบร์ทอยู่กับวินกดสอง วินกลับบ้านมาติดกระดุมให้พี่ดี เออแฟนคลับก็นะ แฟนคลับก็นะ เออแฟนคลับก็ไม่ไหวนะคะ นี่คือทุกคน เหล่าบรรดาแฟนคลับ โมเมนต์ชิปโมเมนต์ชิป ชิปโมเมนต์ เออเจ้าวันนี้พี่ใบเงียบไป ชอบวันนี้มากเลยไหวแหละทุนหัวไม่โกรธไม่โกรธหลัวนะครับ คนคิดนะ เออ ไหวแหละทุนหัวไม่โกรธผัวนะครับ ไม่โกรธหลัวนะโกรธหลัวด้วยนะ เออ feel เดียวกัน feel เดียวกันแหละ โอ้ย จะตายอยู่แล้วเพิ่งเข้ามาก็ตาแตกเพราะตำนานใหม่เกิดขึ้นได้ทุกวันเออเอา ตำนานใหม่เกิดขึ้นได้ทุกวัน อ่ะทุกคนเดี๋ยวมุกจะพาทุกคนไปดู เมื่อเช้าค่ะเมื่อเช้าเป็นเทรนใหม่อีกค่ะคือทุกทุกเช้านะมุกจะต้องอ่าไปไปดูเทรนทวิตก่อน ขั้นแรกเลย เทรนใหม่ของแหวกแหวกอีกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แหวกอีกได้ไหมครับเนี่ยเทรนใหม่เทรนใหม่กว่าแหวกอีกได้ไหมครับคือเทรนนี้ทุกคนแหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะ ฮ่า เหลือดไรแหละ แหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะทุกคน คือน้องไบร์ทมาคอมเมนต์น้องวิน ที่น้องวินโพสต์ว่าแหวกแหวกอีกได้ไหมครับว่าแหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะ เออขึ้นเทรนอันดับหนึ่งค่ะทุกคน ไม่กล้าถอดหรอกแฟนขี้หวงอ่ะดึงเสื้อลง ชอบมากเลยโฆษณาไอไอที่ว่าไปลาซาด้าเนี่ย สวัสดีครับผม winmetawin เล่นมุกหรือว่าคิดแต่เรื่องน้องจริงๆคือคิดถึงคิดแต่เรื่องน้องอ่ะพูดแต่เรื่องน้องอ่ะก็เลยพูดคำว่าน้องออกมานะ
เนี่ยวินยิมแล้วเนี่ย อายา เนี่ยวินยิมแล้วเนี่ย อายา
สุบซิบอะไรกัน จะให้เขาถอดจริงๆเหรอลูกเออดูภาพพี่ไบร์ทแต่ละภาพที่ถอด โตแล้วเนี่ยน้องไบร์ทนะโชว์กล้ามมากที่สุดแล้วในโตแล้วอะ ทุก ถ้าถ้าไปนะเกือบทุก อี พี เลยนะ จุดแข็งน้องวินประชดจุดอ่อนพี่ไบร์ทไม่รู้ว่าน้องวินประชด โอ้ยสาแก่ใจสาแก่ใจกูนักสู้กลับว่ะพ่อกูด เออต่อไปถ้าอะไรขมกว่ากระบองเพชรสัญญาว่าจะไม่คายเด็ดขาด ตบ ตบขะอะไรนั้นตบเข่า ตบเข้าตบเข้าฉาดไม่ไหวเหรอ ภาษาตายเหรอ ลูกสาวล่ะ แหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะ เอ้ยแหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะ ได้ยินไหมทุกคนแหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะ เออ ไม่ไหวอ่ะถอดเลยเถอะ แหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะ นี่ นี่แหละทุกคนโมเมนต์ในด้อมเราโมเมนต์ไบร์ทวินคือโมเมนต์ที่จะผ่านทาง ไอ จี และก็เอาเวลาที่เขาไปทำงานด้วยกันนะคะแล้วเขาก็จะมี ทุกคนแล้วที่มันมากกว่านั้นคือความหวังของหมู่บ้านของเราก็คือแม่อีทแหละทุกคน คือประเด็นคือเขาไปทำงานด้วยกันนะทุกคนแม่อีทลงรูปนะเดี๋ยวมุกจะให้ดู ของแม่อีท Samsung Galaxy เอ ห้าสาม ห้า จี ไฮ น้องไบร์ท โฆษณาเลยล้าง นี่ไง My bird My boy My boy ไม่ใช่ My bird My boy สิบสาม เอ็ม and สิบเอ็ด เอ็ม ซึ่งดูแม่อีทโพสเดี๋ยวจะขึ้นแคปหน้าจอให้ อ่า รูปน้องไบร์ทใส่กางเกงยีนเสื้อดำ พุ่งทะยานกันต่อไป อืม แล้วก็ดอกวิน สิบเอ็ด บี หนึ่ง บี สอง เออไบร์ทและกระต่ายน้อยของดิฉัน ยินดีด้วยแม่อีท เมื่อวานน่ะน่าจะมีอ่าอ่าภาพออกมานะคะว่าน้องวินกับน้องไบร์ทเนี่ยเขาไปถ่ายงานด้วยกันเนาะ คือทุกคนคิดยังไงกับ นี้ คือแบบได้กลับมาฟินกันอีกแล้วทุกคนเนี่ย อันเนี้ยเขาก็เอามาแบบเป็นจุดสังเกตนะว่าเขา เขาก็ไปถ่ายงานด้วยกันเละง่ายๆ เขาก็ได้พบกันเละ จริงไหมทุกคน เขาก็ได้พบกันเละ เขาก็ได้พบกันนะคะทุกคนค่ะ ไหนอ่ะ อืม เอาเลยใส่ให้ไปไหน อ่านี่ นี่ไง เขาว่ามันที่เดียวกันแหละก็ก็มันที่เดียวกันแหละเขาไปทำงานด้วยกันเลยค่ะทุกคน อ่าทุกคนคิดยังไงบ้างคะกับ โมเมนต์นี้นะคะโมเมนต์ แหวกอีกได้ไหมครับ แหวกอีกได้ไหมครับ แหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะ ก็อยากจะถอดหรือเปล่าล่ะก็อยากจะถอดหรือเปล่าล่ะเออ แหวกอีกได้ไหมครับแหวกกว่านี้ก็ถอดเลยเถอะ นี่แหละมันคือไบวินแหละเนี่ยคือไบวินแหละ เออแล้วเหมือน น้องไบร์ทก็คงคือเวลาน้องไบร์ทเห็นน้องวินแบบ แบบ ลงรูปอะไรแบบเนี้ยน้องไบร์ทก็คงอยู่แบบเนี้ย แต่คือน้องไบร์ทอ่ะเขาไม่ได้แบบ เขาไม่ได้ขี้เล่นเหมือนน้องวินไงน้องวินจะแบบ มันทนไม่ได้แล้วมันทนไม่ได้แล้วจะต้องคอมเมนต์พี่ไบร์ทแล้วจะต้องคอมเมนต์พี่ไบร์ทแล้วน่าจะอยู่แบบนี้แน่นอนเลยน้องวินอ่ะ เอออ่าแล้วทุกคนคิดว่าไงบ้างคะ กับ อ่าโมเมนต์นี้นะคะช่วยคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย